สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันเข่า ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดนานๆกดเยอะๆนะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามอาการของหมาของจำเลยสองผัวเมียกันหน่อยค่ะ ว่าเป็นยังไง ฟังแล้วจะรู้สึกขำ และคนสงสารหมา เดี๋ยวเราไปฟังกันก่อนค่ะ
คุณหมอสองท่านก็จับตรงน้องเขา จับแล้วก็เปิดท่อออกมา
ขอ
ไปเจอ FC ไปเจอเนื้องอก
เนื้องอกสีแดงๆ
เป็นเนื้องอก
ก้อนประมาณเท่านี้
โหรอบเลย ถ้าเป
ประมาณ
็นวงรอบก็จะประมาณนี้ FC ประมาณนี้เลยครับ แดงๆเลยเป็นพวงเลยนะเป็นคล้ายๆ
แดงๆ
ถ้าเปรียบเทียบแล้วก็เหมือน เรียกว่าอะไรวะ ถ้าคนก็คงหงอนไก่ แต่ผู้ชายนะหงอนไก่แล้วแต่สุนัขเนี่ยก็คล้ายๆหงอนไก่แต่มันใหญ่นะ
แดงๆ
ใหญ่เป็นพวงเลยนะ FC เหมือนรังมดแดงอ่ะเหมือน
เห็นเรารู้สึก
มันติดกันเป็นแผงเลยเป็นกลมๆกลมๆนะ
ไม่อยาก
FC ตอนเอาคือเขาลูดออกมานะ FC ตอนแรกนะไม่เห็นนะแต่มันจะอยู่สุดข้างในเลยนะครับ
มันอยู่ตรงเขาเรียกว่าตรงส้นมัน
สุดสุดสุดเลยอ่ะ แล้วคุณหมอก็เลยบอกว่า เขาเป็นเนื้องอก ก็เลยบอกว่าแล้วทำไงครับคุณหมอ คุณหมอก็บอกว่าไม่ได้ผ่าตัดนะ
ฉีดยา
ฉีดยาทุกอาทิตย์
อาทิตย์ละครั้ง
แล้วก็จะยุบเองก็เลยถามถึงว่าสาเหตุมันเป็นเพราะอะไร คุณหมอก็บอกว่า
เพศ
เขาไปติดกับ หมาตัวเมียมา ซึ่งในบริเวณที่นาลุงพลจะมีตัวหนึ่งที่ติดเชื้อ ก็คือหมาอีกตัวหนึ่งนะที่เอาไปฉีดยาแล้ว ตอนนี้เราก็ ต้องฝากไว้กับคุณหมอส่วนค่าใช้จ่ายวันนี้เขายังไม่ได้บอกนะ FC พรุ่งนี้จะบอกราคา
พรุ่งนี้
แล้วก็คืนนี้ก็คงนอนโรงแรมสัตว์ FC นะ เพื่อดูอาการของน้องเขา
ค่ะ โดยสรุปก็คือเจ้านิกกี้หมาอันธพาลในนาดงดอกตัวนั้นซึ่งอันธพาลเหมือนเจ้านายของมันนั่นแหละ ก็ไม่สบายมีอาการซึมและมีอาการหงอยๆอะไรแบบนี้นะคะ ก็มีการพาไปหาสัตวแพทย์ ทีนี้ก็พอตรวจแล้วก็พบว่าตรงหำของมันเนี่ยคือมีปัญหาเหมือนมีเนื้องอกมีการติดเชื้อแล้วก็คือ ลักษณะของไอ้นิกกี้ที่เป็นก็จะเป็นคล้ายๆกับเจ้านายมันที่เคยไปหนอนเน่านั่นแหละค่ะ จนต้องไปตัดทิ้งจนหนอนกุดอะไรเนี่ยของเจ้านิกกี้ก็จะเป็นคล้ายๆกันคือมีการไปติดเชื้อกับหมาตัวเมียตัวอื่นที่ ไม่สะอาดมีเชื้ออะไรอย่างนี้อยู่และไอ้นี่ก็ไปร่วมพงร่วมเพศอะไรกันก็มันก็เป็นธรรมชาติของสัตว์นะคะ เจ้านิกกี้ก็ติดเชื้ออันนี้มา ในส่วนตัวดิฉัน ก็ขอให้เขาหายแล้วก็รักษาได้อย่างง่ายดายเห็นบอกว่าจะไม่มีการผ่าตัดอะไรก็จะมีการฉีดยาให้ไอ้ก้อนเนื้อไอ้ที่งอกที่เนี้ยมันยุบลงไปก็หวังว่าวิธีการฉีดยาจะใช้ได้ผลจริงและไม่ไปเกิดผลข้างเคียงอะไรเพราะที่ต้องระวังคือยาพวกนี้บางทีมันมีผลข้างเคียงอีกอย่างหนึ่งก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ สำหรับตัวหมาเองดิฉันขอให้มันปลอดภัยก็แล้วกันแต่ดิฉันอดขำไม่ได้ว่า เวรถ้วยตะไลเอ้ย ไอ้พวยเจ้านายไอ้นิกกี้ก็เป็นโรคหนอนเน่าไอ้นิกกี้ก็เป็นโรคเหมือนกันมันเป็นจังเวรถ้วยตะไลอะไรในนานั้นมันถูกสาปหรืออะไรยังไง ซึ่งตัวไอ้นิกกี้เองเราก็เห็นว่าเป็นหมาที่มี ความเกเรและมีความคล้ายกับไอ้พวยเนี่ยมาก คล้ายกับเจ้านายมันมาก ต้องยอมรับว่ามันไอ้เรื่องความฉลาดมันเป็นหมาฉลาดแต่ถามว่าเป็นหมากวนส้นตีนไหมกวนค่ะ กวนส้นตีนแล้วก็รู้สึกว่ามันเบ่งมันพยองว่ามันเป็นหมาของจำเลย288เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะใหญ่กว่าใครคิดจะไปไล่กัดใครอะไรยังไงก็ได้มันเป็นหมาที่ มีนิสัยไม่ค่อยน่ารักหรอก ชอบรังแกคนอื่นเขาแบบเดียวกันกับไอ้พวยนี่แหละ แล้วก็ดันมาเป็นหนอนเน่าแบบเดียวกันซะด้วยนะคะ ในส่วนของโรคที่เขาเป็นดิฉันก็ขอให้เขาปลอดภัยรักษาหายแต่ในส่วนของเรื่องความขำดิฉันก็ขอสงวนสิทธิ์ในการวิจารณ์ว่าโอ้โห หมากับเจ้านามันจังเวรถ้วยตะไลเหมือนเหมือนกันเลย ทีนี้ตอนแรกดิฉันก็นึกสงสาร อยู่ว่าเพราะดิฉันรู้มาตลอดว่านิกกี้เนี่ยมีแอดมินของโอของช่องจิมมี่มาบ่นเสมอว่าไอ้พวยกับอีเถิกไม่เคยสนใจนิกกี้เลยไม่เคยจ่ายค่าใช้จ่ายอะไรให้นิกกี้เลยไม่ว่าจะเป็นค่าอาหารค่าอะไรก็ตามทีไม่เคยสนใจเลยมีนายจิมเนี่ย จ่ายให้อยู่แล้วก็มีแอดมิน พวกแอดมินพวก FC อะไรเงี้ยช่วยๆกัน พอไอ้ตาเหลืองเนี่ยมาตกท้ายว่าส่วนเรื่องค่าใช้จ่ายพวกนี้ถึงจะรู้ดิฉันว่า FC คะโอนค่ะโอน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  การที่ออกมานั่งพูดนิกกี้น่าสงสารนี้ส่วนหนึ่งมันอาจจะมีความรักหมาอยู่จริงๆรักสัตว์อยู่จริงๆอยู่บ้างแต่อีกส่วนหนึ่งก็คือว่า นี่แหละค่ะ ถึงขนาดเปิดช่องให้นิกกี้ก็หารายได้หรืออะไรแบบนี้ ก็แล้วแต่ค่ะ คุณจะโอนไม่โอนไปช่วยอะไรยังไง ก็แล้วแต่พวกคุณก็แล้วกันนะคะสำหรับบรรดา FC ทั้งหลาย ถ้าคิดว่าการช่วยและทำให้หมามัน ปลอดภัยก็โอเคคิดซะว่าทำเพื่อหมาอย่าทำเพื่อไอ้ตาเหลือง อย่างที่บอกในส่วนตัวก็ขอให้โรคนี้รักษาหายได้แต่อยากจะติงให้ระวังว่าการฉีดยาเคมีการฉีดยาอะไรพวกนี้มันจะมีผลข้างเคียงแล้วมันจะไม่หยุดแค่นี้ค่ะมันจะมีปัญหาต่อไปถ้าคุณไม่มีการป้องกันดูแล บรรดาประชากรหมาหมาในนานั้น ต้องมีการดูแลให้เข้มงวดกว่านั้นหรือเปล่าไม่อย่างนั้นมันจะเป็นการแพร่เชื้อไปเรื่อยๆไอ้นิกกี้ไปติดโรคผู้หญิงจาโบห่วงมาจากหมาตัวเมียตัวหนึ่งเสร็จแล้วถ้ามันไปกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกับหมาตัวเมียอีกตัวหนึ่งก็พากันติดโรคพากันมั่ว กันทั้งนา มัน จะมีปัญหาไหมอันนี้ดิฉันฝากไว้ให้คิดนะคะฝากไว้ให้คิดแต่ที่ขำที่สุดก็คืออู้ยไอ้นิกกี้มึงนี่โชคดีกว่าไอ้พวยนะเพราะไอ้พวยเนี่ยมันต้องตัดหนอนนะ แต่มึงนี่แค่ฉีดยานิดหน่อยก็จะหายก็ขอให้หายไวๆแล้วกันนะนิกกี้ส่วนไอ้ตาเหลืองก็ขอให้ ได้เงินค่ารักษานิกกี้นะอุตส่าห์พูดว่าเนี่ยต้องมาอีกกี่ครั้งต้องมาอะไรยังไงวันนี้ต้องนอนโรงแรม เขามีวิธีการพูดที่จะเรียกเงิน FC ค่ะ FC จะช่วยเพื่อเห็นแก่หมา ตามสะดวกค่ะ